ชำระแค้น 14 ปีสำเร็จ บัวขาว ฮุกปลายคางน็อก ซาโตะ ตั้งแต่ยกแรก การแข่งขันมวย RWS หรือ ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ รายการ KAT Present Legend of ราชดำเนินประจำเดือนตุลาคมเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยคู่เอกเป็นการพบกันระหว่าง ดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังพบกับโยชิฮิโร่ซาโตะกำปั้นชาวญี่ปุ่นดีกรีคนเดียวในโลกที่เคยชนะน็อกบัวขาวได้ตั้งแต่สมัย 14 ปีก่อนในศึก K1 World Max 2008 ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น สำหรับกติกาการชกคู่นี้เป็นแบบ Kickboxing Exhibition Kickboxing Match หรือการแข่งขันในแบบสาธิตไม่ตัดสินแพ้ชนะแต่อนุญาตให้น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด 3 ยก ยกแรกเปิดฉากมาบัวขาวเดินหน้าลุยเต็มสูบส่วนซาโตะอาศัยช่วงชกและรูปร่างที่ได้เปรียบพยายามถีบเพื่อดูเชิงดักออกอาวุธวงนอกให้บัวขาวเป็นฝ่ายต้อนไล่รัวหมัดและลูกเตะแต่ก็ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ดีในช่วงนาทีสุดท้ายบัวขาวได้จังหวะชิงปล่อยฮุกขวาเข้าไปเต็มกรามส่งซาโตะร่วงลงไปกองกับพื้น กรรมการเห็นท่าไม่ดีจึงยุติการชกทันทีทำให้บัวขาวชนะน็อกไปตั้งแต่ยกแรกด้วยเวลา 2 นาที 13 วินาทีล้างแค้น 14 ปีก่อนได้สำเร็จ